สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องสะใภ้ภูไท Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดี ปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะ อีกไม่กี่ชั่วโมงละ ก็จะเข้าปีใหม่แล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา คิดถึงเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดถึงทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ วันนี้ในบ้านเขาก็น่าจะมีกินเลี้ยงกันนั่นแหละมั้ง แต่นี่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไหน อยู่เถียง นี่ก็สี่โมงแล้วล่ะ สี่โมงกว่าละ เดี๋ยวก็จะรดน้ำผักแล้วล่ะค่ะ ดู สะระแหน่ หรืออีเสริม ผักอีเสริม แล้วทางคนอีสานเขาเรียกผักอีเสริม แต่บ้านนี้เขาเรียกสะระแหน่ พาทุกคนเดิน ชมธรรมชาติก่อน เดี๋ยวจะรดน้ำผัก ดูเด็กๆมันนอนกันดิ ให้เกลื่อนไปหมดเลยนู่นน่ะ นั่นหลุมนั่นก็รอยเขานะนั่นน่ะ เขานั่นแหละเป็นคนขุด ไม่รู้ขุดหาอะไร ขนาดแดดเปรี้ยงขนาดนี้ลมยังเย็นๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจะรดน้ำผักก่อนแล้วเดี๋ยว จะอาบน้ำพอดี พี่ดำแกไปปล่อยน้ำมา เจ้าของแปลงผักตรงนั้นน่ะยังไม่ได้พาไปดูเลย แกเพิ่งหว่านผักไปมันเพิ่งงอก ผักบุ้งเพิ่งงอก แล้วผักบุ้งแกไม่พอแกเพิ่งมาเอาเม็ดผักไปจากนี้อีก ถุงหนึ่งประมาณกิโลนึงนี่แหละ ก็แล้วให้แกไปเพราะว่านี่ไม่ได้ทำเนาะเอาไว้เดี๋ยวมันก็เสียไปเปล่าๆใครเขาอยากจะทำอยากจะปลูกก็ให้เขาไป เนี่ย น่าโมโหมากเลยเนี่ย พริกกำลังงามเลย ไก่บินเข้ามาจิกใบหมดเลยอ่ะ โอ้โหเนี่ย ดูดิ เอาซะเหี้ยนหมดเลยเนี่ยด้วย ทุกต้น ไม่ใช่ว่าแค่ต้นเดียว นู่นก็ใช่นู่นอ่ะ มันจิกกินเกลี้ยงเลย โอ้โห เนี่ย ต้นเนี้ย ดูดิ ต้นเนี้ยกำลังงามเลยนะเนี่ย เข้ามาจิก กินสบายไม่เหลือเลยอะ ขนาดล้อมอันนี้ไว้แล้วนะ เขาก็ยังเข้ามาได้อยู่นั่นล่ะ แต่ไม่ได้เอาอะไรทับไว้ไง ต่อให้มันไม่มุนเข้ามามันก็บินเข้ามา เพราะว่าไก่ไม่ได้ตัดปีก เมื่อเช้านี้ก็ถอนแยกออกไปให้มันห่างๆกันสักหน่อย ต้นขึ้นช่าย ให้มันห่างๆมันจะได้โตๆมันติดกันเกินไปมันก็โตช้า นี่แหละบรรยากาศไม่ว่าจะปีเก่าหรือปีใหม่ก็นี่ก็อยู่แบบนี้แหละนี่ก็ไม่มีอะไรเนาะ พามาเดินเล่นชมบรรยากาศตอนเย็น งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ